สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ จะมา ให้ดูว่าทำอะไรกันนะคะ ไข่หอยปัง สั่งไข่หอยปังมานะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะไข่หอยปัง เอาเรียงออกมาก่อน มีไข่เชอรี่สีทอง เดี๋ยวจะแกะไข่หอยปังออกเรียงก่อนนะคะ เรียงก่อนแล้วเราค่อยแกะนะคะ อันนี้จะแตกมากใกล้จะฟักเป็นตัวละ นี่ก็เริ่มมีสีดำแล้วค่ะ ยังไม่ได้นับเลยนะคะว่ามีกี่รัง 2 4 6 8 10 12 13 14 15 โอ้ย อันนี้เริ่มดำแล้วค่ะ ดำอะไรเนาะ16 17 รัง 18 รัง แล้วเราก็จะมาดูว่า 18 รังเนี่ย เราจะฟักออกมาเป็น ตัวได้กี่ตัวนะจ๊ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมจ้า เริ่มแรกเลยนะจ๊ะ ก็จะเตรียมน้ำพักน้ำไว้ พักน้ำใส่ไว้ในกะละมังหรือภาชนะก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาดิน ดินก็เป็นดินเหนียวเงี้ยค่ะ ใส่น้ำให้ชุ่ม วางค่ะ น้ำก็ไม่ต้องใส่นั่นมากนะคะ ใส่ปั๊บแล้วก็จะมีพืชน้ำมาลงไว้ค่ะ เวลาเขาออกเป็นตัวแล้วเขาคลานมาลงที่น้ำเขาก็จะมีที่เกาะนะคะ นี่ ใส่ไว้ นี่คือเราเตรียมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาแกะไข่วางกันจ้า นี่นะคะ เราก็จะแกะไข่หอยปัง ทีละไข่ที่เราซื้อมา ที่ได้มานะคะ คือถ้าเราสั่งไข่หอยมาแล้วปุ๊บนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ได้มาแล้วนะคะ ไข่มันจะแห้งๆ วางค่ะ วางบนดินที่เราเตรียมไว้นะจ๊ะ อันนี้เริ่มดำแล้ว วาง บางคนก็บอกว่าอย่าให้ไข่โดนน้ำ จริงๆแล้วโดนได้นะ ให้มันชุ่มๆหน่อยนะคะ โดนได้นิดนึง ดินนี่ต้องให้มันมีน้ำชุ่มๆหน่อยนะคะ แต่อย่าให้แช่น้ำ โอ้ ไข่นี่โดนเบียดกัน โดนทับกันนะคะ เราแกะนะคะ เราแกะค่อยๆแกะนะคะ อย่าให้มันแตก ให้มันช้ำ เราแกะเสร็จแล้วก็ เอามือกดดินลงนิดนึง แล้วก็วางจ้า รังนี้ก็จะเริ่มมีสีดำแล้วนะคะ วางไว้ โดนทับ ออกมานะลูกนะจ๊ะ ก็จะวางไว้อย่างนี้นะคะ ทิ้งไว้ 15-20 วัน เขาก็จะเริ่มออกตัว แต่อันนี้ไข่บางรังมันก็เริ่มดำแล้วล่ะจ้ะ มันก็น่าจะฟักได้แล้วนะ เดี๋ยวเรามานับวันกัน ไม่กี่วัน แต่โดยทั่วไปก็ 15-20 วันก็จะเห็นตัวเขาแล้ว จะมาดูกันนะคะ แล้วก็วางไว้ ขยับขยับ สร้างบรรยากาศให้เขาหน่อย เดี๋ยวส่วนที่เหลือนี่เดี๋ยวก็จะเอาใส่ไว้อีกถาดหนึ่งนะคะ เราก็มาเสร็จที่ขั้นตอนวางไข่บนกระถางดินแล้วนะจ๊ะ ก็เอาเศษวัสดุเศษกระถางที่มีอยู่ในบ้านนี่แหละมาใส่ดิน ใส่ดินเหนียว แล้วก็เอาไข่หอยปังวางเรียง ดูมดดูอะไรด้วยนะจ๊ะ ดูมดด้วย อ๋อ ทั้งหมดมี 18 2 4 6 8 10 12 14 16 17 รัง ใส่ไว้ห่างๆไว้ แล้วเราจะเสร็จแล้วเราก็เอา พลาสติกคลุมค่ะป้องกัน เพราะที่นี่มันจะมีกระรอกมี กระรอกมีนกรบกวน แล้วก็ปิดไว้ ให้ความชื้นด้วย เดี๋ยวก่อนให้น้ำนิดนึง พรมน้ำให้หน่อย